ไม่ได้กุมความลับเลยจริงๆสาบานไม่ได้กุมความลับ
แต่พอมันได้ออกมาพูดอะไรคนลุกนะมันโล่งอะไรอย่างเงี้ย
ฉันไม่ได้กุมความลับอะไรเลย
พี่ชมรู้ตอนไหน พี่ชมรู้ตอน
ก็แซวตามสคริปต์จริงๆ
เออ
แซวตามสคริปต์จริงๆ
เออไม่รู้มาก่อน แล้ว
ก็คือไม่ได้คุยกันเรื่องนี้
เออ
เพราะฉะนั้นชมพูดว่าชมรู้หรือว่าไม่รู้อะไรไม่ได้เพราะว่าไม่ได้คุยกับแม่เรื่องนี้
ถามถึงเรื่องเพื่อนสนิท พี่แอฟ
อ๋อจ้ะ
ตอนนี้เขา in love แล้วเป็นไงบ้างอันนี้เป็นผู้กุมความลับอีกคนหนึ่งป่ะพี่
ไม่ได้กุมความลับเลยจริงๆสาบานไม่ได้กุมความลับ
แต่พอมันได้ออกมาพูดอะไรคนลุกนะมันโล่งอะไรอย่างเงี้ย
ฉันไม่ได้กุมความลับอะไรเลย
พี่ชมรู้ตอนไหน พี่ชมรู้ตอนไหน
เอาจริงๆไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยจริงๆไม่ได้คุย
เออ แล้วที่เห็นแซวกันในรายการว่าแบบ
ก็แซวตามสคริปต์จริงๆแซวตามสคริปต์จริงๆ
เออ
เออไม่รู้มาก่อน แล้ว
ก็คือไม่ได้คุยกันเรื่องนี้
เออ
เพราะฉะนั้นชมพูดว่าชมรู้หรือว่าไม่รู้อะไรไม่ได้เพราะว่าไม่ได้คุยกับแม่เรื่องนี้ แต่ว่าคือแซวก็คือแซวตามสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยก็คือแซวแค่ในนั้นแต่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันในห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยก็ไม่เคยแซวเพราะเราก็รู้สึกว่า ไม่ ถ้าคุยเดี๋ยวเขาคุยเองอะไรเงี้ยเราไม่ได้ชอบทำให้ใครแบบลำบากใจ ไม่ได้ชอบทำให้ใครลำบาก
แต่เขาก็ไม่ได้มีมาคุยมาปรึกษา
ก็ไม่ได้มีนะไม่ได้มีอะไร
แต่พอเห็นข่าวแล้วตัวเราเองรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมพี่แบบผิดไปจากคาดจากเดิมไหมหรือว่าเอ้ย
คนนี้ตั้งแต่แรก
ก็คนนี้แหละ
คือก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์หรือไม่เซอร์ไพรส์อะไร ก็ จะพูดยังไงเดีย
มีแซวไหม
ก็ตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยมีนิดหน่อยแต่ไม่ได้ว่าแบบว่าอะไรอะไรมากอะไรเงี้ย ก็แซวว่าเขา happy อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ดู happy จริงๆ
เออ
เขา happy เขาดู happy จริงๆ
ดูสดใส
ใช่ energy ดี
ก็
ค่ะ
เหมือน congrats เขาไปแล้วใช่ไหมพี่
ก็ไม่ได้ congrats ไม่ได้อะไรเลยจริงๆคือไม่ได้แบบ
congrats ไหม
ไม่ได้ถามเรื่องนี้ไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยแต่อาจจะเป็นเพราะว่าโอกาสที่แบบจะนั่งคุยกันเงียบๆเอาจริงๆอ่ะคือมันไม่ได้มี เวลาเราอยู่ในรายการบางทีอยู่ในห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยมันก็แบบอยู่กันแบบหลายๆคนอะไรเงี้ยฉันก็เข้าใจแหละว่าบางทีเหมือนแบบ จังหวะจะไปแบบ ยังไงวะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ย
แต่ไม่เคยเห็นแบบมาเฝ้ามาอะไร
อ๋อไม่เคยค่ะไม่เคย
แต่ช่วงนี้เขาตัวติดกันอยู่นะ
ไม่เคยจริง
แต่ช่วงนี้เขาตัวติดกันอยู่นะแม่
ๆอะไรนะคะ
ช่วงนี้เขาตัวติดกันอยู่
เออเขาเหมือนพี่แอบพาไปแนะนำเพื่อน
ไปน้ำ
อ๋อค่ะ
ก็รอเขาพามาแนะนำ
มาแนะนำ
เขาพามาแนะนำเรียก
มาแนะนำหรือยัง
ยัง
<laughs>
มาที่สามแซ่บ
ไม่มียังไม่เคยเห็นจริงๆ ไม่เคยเห็นจริงๆ
เออก็ยินดีกับเขาแหละเนาะที่เขามีความ
ใช่ก็ยินดีค่ะก็ อยากให้แม่มีความสุขอยากให้แม่มีความสุขเพราะว่าก็ แกก็เป็นผู้หญิงที่ทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจเพราะว่า เนาะเป็นมันหัวอกแม่หัวอกอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นแกมีความสุขเห็นแกแบบว่า energy ดีก็
เมื่อวานเหตุเกิดเมื่อวานเลย
จ๋า
พวงมาลัยพ่อเอาบัตร
อ๋อ
เอามาอะไรพ่อ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ยังไงซี
ก็ไม่ยังไง <laughs> ก็คือ ไม่ปกติที่บ้านอะทุกเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าป้าเจี๊ยบเขาจะเป็นคนจัดการอยู่แล
เออ้
วทั้งแบบวันเกิดพ่อวันเกิดเรา วันแม่วันอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยวันเกิดผู้ใหญ่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเป็นคนแบบจัดการโทรจองดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแต่ว่า ปีนี้ไม่รู้ยังไงแบบมาลัยแพง <laughs> ก็เลยไม่แต่ว่ามันก็แบบเหมือนเราก็
ก็เลยต้องเป็นวนหน่อย
คือเหมือน มันเราก็ใช้กันเยอะอยู่แล้วไงที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ได้ซีเรียสวนเอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายก็ไปจบที่หิ้งพระอยู่ดีค่ะ
แต่ป้าเจี๊ยบก็ช็อต feel ว่าปีนี้มันแพงนะพ่อ
ปีนี้ มันแพงอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบ เวียนกันเพราะปกติแบบแก๊งแบบบางทีเด็กๆในบ้านน้องๆที่ทำงานในบ้านอะไรเงี้ยแกก็จะมีพวงเล็กๆให้อะไรเงี้ยให้พ่ออะไรเงี้ยแต่แบบ ปีนี้ไม่มี
พี่น้องปีนี้มันแพงจริงใช่ไหมพี่ชม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันหรือว่า
ให้ป้าเจี๊ยบจัดการ
<laughs> ใช่ว่าแกจัดการแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วก็วนเอาก็ได้เราก็แบบว่า sustain เนาะ
เออแต่อันนี้มันก็เหมือนเป็นการปลูกฝังน้องๆใช่ไหมฮะว่าแบบว่า
ใช่ใช่ก็เขาก็ทำกันตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยค่ะใช่
อย่างตัวเล็กสุดเป็นไงบ้างพี่ชมอันนี้ก็ปีแรกไหมปีแรกของปี
ปีที่สองแล้วค่ะแต่ว่าปีแรกก็ยังจำไม่ได้หรอกแต่ว่าเขาก็จะแบบเหมือนเขาก็ได้ทำหลายทีแล้วไง
อืม
วันเกิดแม่วันแม่วันเกิดพ่อก็ไหว้อะไรเงี้ย
เออ
ค่ะ
ก็จะได้เห็นกันทุก
ใช
เทศกาล่
ใช
แต่มันก็เป็นแบบตอนนี้คำที่พี่ชมเคยพูดในละครมันก็กลับอีก
่ อ๋อค่ะ <laughs>
เออ พ่อของฟ้า ฟ้า
อ่า
จะได้เป็นแอร์ฟ้าอารยะ
ถ้าฟ้าจะได้เป็นแอร์เอ้ยถ้าฟ้าจะเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นแอร์
เออ
เออ
พี่ชมรู้สึกไงบ้างมันกลับมาอีกละประโยคฮิตที่เราเคยเล่นไว้
ก็ก็แปลกดีค่ะเพราะว่าละครเรื่องนี้คือปี54ค่ะก็สิบกว่าปีแล้วบางทีก็เด็กสมัยนี้ก็อาจจะแบบเด็กที่เพิ่งโตมาวัยรุ่นที่เพิ่งโตมาก็อาจจะแบบยังไม่ทันได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณเพลงที่แบบว่ามันพาคนย้อนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิบ พี่ชมได้มีโอกาสได้ฟังใช่ไหม
มีโอกาสค่ะเพราะว่าจริงๆตั้งแต่วันแรกก็มีคนส่งให้ฟังละ
เออเซอร์ไพรส์ไหมฮะที่แบบเขาก็เอาเรื่องราวในละครที่เราเคยเล่นมาแบบ
ค่ะ จริงๆก็พอจะทราบข่าวแหละจากแวดวงอะไรเงี้ยค่ะว่าน้องๆเขาจะแบบเอามาทำอะไรเงี้ยก็พอจะทราบข่าวค่ะ
พี่ชมขอถามถึงพัฒนาการของน้องเกียวหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ไวมากค่ะไวมาก
เห็นน้องชอบเต้นชอบอะไร
ๆชอบทุกอย่างคือคิดว่าเพราะว่าเขาอยู่กับพี่ก็จริงๆก็มีคนบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละว่า
ชอบหมอลำ
น้องคนเล็กเวลาเลี้ยงกับพี่โตอะไรเงี้ยเขาจะอยากทำทุกอย่างเหมือนพี่มันเหมือนแบบว่ามันจะมีแรงกระตุ้นให้เขาแบบพัฒนาแบบว่าได้เร็วขึ้นเลยอ่ะก็จริงก็ไม่คิดว่าจะแบบจะเร็วขนาดนี้เพราะว่านี่คือประโยคง่ายๆก็พูดแล้วแบบสี่ห้าพยางค์มาแบบรัวมาเป็นชุดแล้วอะไรเงี้ยเออก็
มีคำไหนที่เซอร์ไพรส์ไหมพี่ชมว่าแบบ ไปจำมาจากไหนไปเอามาจากไหนเนี่ย
ไม่หรอกก็เป็นคำแบบคำในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพียงแต่ว่าบางทีเขาอาจจะออกเสียงได้ยังไม่ได้แบบเป๊ะชัดอะไรเงี้ยแต่สื่อสารได้แล้วอะคือเขาเข้าใจเราทุกอย่างเขาแค่แบบว่าออกเสียงไม่ได้อะไรเงี้ยอืม
แต่พี่ๆก็ดูแบบโหน้อง spoil น้องอยู่นะ
ก็โอสลับกับตีกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เวลาบางทีก็เวลาน้องทำอะไรน่ารักก็แบบว่าเอ้ยน้องน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีเวลาแบบเขาจะเล่นกันภาษาเด็กโตอะไรเงี้ยแล้วแบบบางทีน้องแบบอยากไปเล่นด้วยพี่ก็จะแบบ ไม่เอาอ่ะอยากเล่นกันแบบบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วระหว่างสายฟ้ากับพายุใครดูห่วงน้องมากสุดพี่ชม
คนละแบบคนละแบบเออเออคือพายุเนี่ย nature เขาจะเป็นคนชอบเล่นคนเดียว ชอบเล่นอะไรที่แบบว่าอยู่แบบมีสมาธิอยู่กับตัวเองอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นบางทีพอน้องไปกวนไปเล่นแบบไปอะไรเงี้ยก็ อาจจะมีแบบจีจะมีแบบอะไรเงี้ยเออแต่ว่าเวลาอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆชอบ present น้อง
อ๋อ
เวลาแบบว่ามีคนมาอะไรน้องแบบชอบ present อ๋อน้องน้องยูเองแบบอะไรเงี้ยก็ present อย่างเงี้ยอย่างงี้ห้าหกเจ็ดแปดอย่างเงี้ย แต่พี่สายเขาก็ ถ้าอยู่บ้านเขาก็จะมีมุมเขาจะบางทีเขาก็มุ้งมิ้งกันสองคนกับน้องอะไรเงี้ยเออเวลาเล่นเคมีเขาจะแบบ
โตเร็วเนาะ
ด้วยกัน
ใจหายไหมพี่ชมโตเร็วนะ
ใจหาย
แป๊บแป๊บ
ใจหายมันเร็วเกินอ่ะแล้วยิ่งคนเนี้ยเรารู้สึกว่า
เออ
มันง่ายกว่าตอนที่เราเลี้ยงแฝดสองคน เพราะว่าเราก็เก่งขึ้นนะเนาะเออมีประสบการณ์แล้วเราก็รู้ว่าเราจะผ่านอะไรบ้างเลยอะพอมาคนนี้ก็คือแบบเร็วแบบเร็วจนใจหายจริงๆใส่เสื้อผ้าเด็ก5 ขวบแล้วอะ เออ
เออ
ค่ะโตเร็วมาก